มนุษย์เรา รู้มานานแล้วนะว่า เนื้อข้าวผักผลไม้นี่ จำเป็นต่อร่างกายของเรา เพราะอาหารของเราเนี่ยก็ต้องมีข้าวมีปลา อย่างน้อยถ้าเป็นเมืองไทยนะ สมัยก่อน ตอนหลังเราก็รู้ว่าที่ เนื้อ ข้าว รวมทั้งแป้งผักผลไม้เนี่ย มันมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราก็เพราะว่ามันมี โปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมัน และตอนหลังเราก็รู้ว่า นอกจากสามอย่างนี้แล้วเนี่ย แร่ธาตุบางอย่างก็สำคัญนะเช่น ธาตุเหล็ก แคลเซียมโพแทสเซียมแมกนีเซียม นะฟอสฟอรัส อันนี้เรามารู้ทีหลังนะ เมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง และตอนหลังก็รู้ว่า วิตามินก็สำคัญ เพราะถ้าขาดวิตามินนี้ก็ถึงตายได้นะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B C D จนถึง K เนี่ย อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะที่คนรุ่นหลัง ได้ รับรู้รับรู้รับทราบ และพอเรารู้เรื่อง วิตามินว่ามีความสำคัญยังไงเนี่ยเราก็จะพบต่อมาว่า แบคทีเรีย หรือจุลชีวันในร่างกายเราเนี่ยโดยเฉพาะในกระเพาะอาหารนี่สำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นตัว ผลิตแบคทีผลิตวิตามินให้เรา วิตามินที่ว่าเนี่ย หลายอย่างนี่ มันได้จากแบคทีเรียนะโดยเฉพาะวิตามิน B เนี่ย บี หนึ่ง บี สอง บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง พวกนี้สำคัญทั้งนั้น นะ และมัน เกิดได้เพราะแบคทีเรีย ตัวเล็กๆในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ใหญ่ของเรา นะ บางอย่าง แบคทีเรียสร้างไม่ได้แต่จำเป็นนะเช่นวิตามินซีเนี่ย มันอยู่ในผลไม้แต่บางอย่างนี่แบคทีเรียมันสร้างได้ แต่ร่างกายเราสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีก็ตายนะขาดวิตามิน บี หนึ่ง นี่ก็ถึงตายเพราะว่า วิตามินพวกนี้เนี่ยมันมีผลต่อการทำงานของร่างกาย มีผลต่อการผลิตเม็ดเลือด มีผลต่อการทำงานของระบบประสาท การย่อยสลาย หรือการกระบวนการเมตาบอลิซึม ที่จัดการกับไขมัน คาร์โบไฮเดรต อันนี้ก็เป็นความรู้นะและตอนหลังเราก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะว่า พวก จุลชีวันซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะแบคทีเรียนะรวมถึงไวรัส แม้กระทั่งราเนี่ย มันไม่ได้มี ประโยชน์นะ ในการผลิต แร่ธาตุต่างๆรวมทั้งวิตามินในร่างกายนะ แต่มันมีผลต่อการทำงานของสมองด้วยสารสื่อประสาทหลายชนิดนี่ มันสัมพันธ์กับ แบคทีเรียหรือจุลชีวันในกระเพาะอาหารของเรารวมทั้งในลำไส้ใหญ่ด้วย คนที่หดหู่เศร้าหมองซึมเศร้าเนี่ย เขาพบว่า มันมีความสัมพันธ์กับ จุลชีวันในกระเพาะอาหารของเรา ซึ่งมีมากมายนะหลายพันชนิด แต่ถ้าขาดไป ไม่กี่สิบชนิดนี่ มันก็ทำให้ เกิดความ แปรเปลี่ยนใน ระบบประสาทของเรามีผลต่ออารมณ์ด้วย ก็เป็นความรู้ใหม่นะว่า จุลชีวันซึ่งเราเคย พยายามทำลายกำจัด เพราะเห็นว่าเป็นตัวเชื้อโรคเนี่ยที่จริงมันมีคุณูปการมาก ไม่น่าเชื่อนะว่าสิ่งเล็กๆที่อยู่ในกระเพาะของเราเนี่ยมีผลต่อ สมองมีต่อมีผลต่ออารมณ์ และล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้พบว่า ไม่ใช่แค่นั้นนะ พวกจุลชีวันเนี่ยมีผลต่อการนอนของเราด้วย เขาพบว่าคนที่นอน ไม่ค่อยหลับ คนที่ กลางคืนเนี่ยหลับหลับตื่นตื่น หรือว่านอนน้อยเนี่ย นอนไม่ได้ยาวนานเพียงพอเนี่ยเขาพบว่ามันมีความสัมพันธ์กับ จุลชีวัน ใน ร่างกายของเรา ไม่ใช่เฉพาะในกระเพาะลำไส้ไม่ไม่ใช่เฉพาะในกระเพาะอาหารนะ แม้ในปากเนี่ยอย่างเขามีการ วิจัยพบว่า วัยรุ่น และหนุ่มสาวเนี่ยที่มีปัญหาการนอน นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็พบว่า ในลิ้นเนี่ยในปากเนี่ย มันมีจุลชีวันเนี่ย น้อยกว่าที่ เกิดขึ้นกับคนที่ปกติ นะ จุลชีวันนี่ก็รวมถึงแบคทีเรียไวรัส นะแล้วก็แม้กระทั่งเห็ดนะราด้วย ถ้ามีความหลากหลายน้อย มันก็อาจจะส่งผลทำให้ หลับได้ยาก แล้วมันก็มีอีกหลายชิ้นนะที่เขาทำกับไม่ใช่เฉพาะ คนหนุ่มคนสาวแต่ทำกับคนที่ มีปัญหาโรคนอนไม่หลับ เขาก็ไปดูนะว่าในกระเพาะอาหารนี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็เพราะว่า ความหลากหลาย ของจุลชีวัน ในกระเพาะอาหารเนี่ย มีน้อยกว่าคนที่เขาหลับได้สบาย ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะเพราะว่า เป็นไปได้ว่าจุลชีวันที่น้อยก็ทำให้ มีผลต่อการหลับหรือเป็นเพราะ หลับไม่ค่อยดีหลับน้อย ก็ทำให้กินอาหารไม่เลือกกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ มันก็มีผลต่อ จุลชีวันในกระเพาะอาหารของเรา และพอนอนไม่ค่อยเพียงพอนะมันก็มีผลต่อโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจ อันนี้ก็พบแล้วนะเพราะว่า พอนอนไม่ค่อยหลับ กระบวนการย่อย สลายหรือ ย่อยพวกน้ำตาลไขมัน ก็ด้อยลง ก็ทำให้ เกิดโรคอ้วน นะ โรคหัวใจ แล้วก็ ปัญหาต่างๆตามมารวมทั้งเบาหวานด้วย เพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันมีงานวิจัยหลายชิ้นมากนะที่ชี้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพการนอน ปริมาณการนอน กับความหลากหลายของจุลชีวันในกระเพาะอาหาร หรือแม้กระทั่งในปากของเรา ซึ่งตอนนี้ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะว่าตอนเดี๋ยวนี้เนี่ยคนสมัยนี้เนี่ย วิถีชีวิตของเราเนี่ยมันทำให้จุลชีวันในกระเพาะอาหารของเราลดลง ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกินนะ เดี๋ยวนี้เรากินอาหารพวกจังฟู้ดอาหารที่ผ่านกระบวนการต่างๆมากมาย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากินอาหารตามธรรมชาติเนี่ย อาหารเหล่านี้มันก็จะไปช่วยเลี้ยงจุลชีวันในกระเพาะของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หรือว่า พวกมันฝรั่ง แม้ทั้งผลไม้นะเช่นองุ่น นะหรือว่ากล้วย ผักนานาชนิดที่เรากินเนี่ย มันไปเป็นตัว ส่งเสริมจุลชีวันในร่างกาย โดยเฉพาะประเภทที่ดีๆนะ อาหารพวกนี้เขาเรียกว่าพรีไบโอติก แต่เดี๋ยวนี้เรากินอาหารประเภทแบบฟาสต์ฟู้ดนะ กินอาหารที่ผ่านกระบวนการ อุตสาหกรรมมาก มันก็เลยไม่ค่อยมี อาหารที่จะไปเลี้ยงจุลชีวันในร่างกายของเรา แถมใช้ยาปฏิชีวนะ หนักด้วยนะ เออะไรก็ใช้ยาปฏิชีวนะ เป็นหวัดก็ใช้ยาปฏิชีวนะทั้งที่หวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องของไวรัสนะปฏิชีวนะนี่มันจัดการเฉพาะแบคทีเรีย แต่ว่าหมอก็ต้องให้เพราะคนไข้อยากได้ หรือพอให้แล้วพอรับแล้วรู้สึกสบาย ทั้งที่ไม่เกี่ยวกันเลย ดังนั้นวิถีชีวิตของคนสมัยนี้มันทำให้ จุลชีวันใน กระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันลดน้อยถอยลง เพราะฉะนั้นเรียนต้องกลับมานะ ถ้าอยากจะนอนให้หลับนอนให้ดีขึ้น อยากจะให้จิตใจแจ่มใส รวมทั้งสุขภาพดีเนี่ย มันต้องให้ความสำคัญนะกับ การช่วย เพาะเลี้ยง จุลชีวันใน กระเพาะอาหารของเรา ด้วยการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะอาหารธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็เลี่ยงยาปฏิชีวนะ กินหรือใช้เท่าที่จำเป็น แต่ว่าอาหารที่มันจะช่วยบำรุงสุขภาพเนี่ยนะ มันมักจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยถูกปากเรา หลายคนก็รู้นะว่ามันดีมีประโยชน์ต่อร่างกายมีประโยชน์ต่อสมองมีประโยชน์ต่อการนอน แต่ก็ไม่แตะ เพราะว่าไม่ชอบไม่อร่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีเนี่ยควบคู่ไปกับการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะคือการมีสตินะ แค่มีปัญญามีความรู้ยังไม่เพียงพอเพราะรู้แต่ไม่ทำ ยังอยากกินอาหารอร่อยๆต้องมีสติ ยับยั้งความอยาก รู้ทัน นะความ ความหลงติดในอาหารอร่อย แล้วสติมันช่วยทำให้เรากินอาหารที่มันถูกต้อง ไม่ใช่กินอาหารที่ถูกใจเราอย่างเดียว ถ้าไม่มีสติเนี่ยแม้จะรู้แค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่กินไม่แตะอย่างที่ เราควรรู้อย่างที่เรารู้มาหรอกนะแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยมันก็มีความยับยั้งชั่งใจ ไม่อร่อยแต่มีประโยชน์ก็กิน นะ อันนี้คือเหตุผลที่เรามาพิจารณาอาหารตอนเช้า ทุกวันนะเพื่อจะได้เรียกสติกลับมา ว่าเราไม่ได้กินอาหารเพื่อความอร่อยเพื่อ อสนองกิเลส นะแต่เพื่อให้สุขภาพร่างกาย นะเป็นปกติและเพื่อทำกิจการงาน เพื่อส่งเสริมการประพฤติพรหมจรรย์ถ้าเป็นพระเป็นนักบวช อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ไว้นะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยคนที่นอนไม่หลับเนี่ยมีเยอะมาก นะมีปัญหาการนอน แล้วก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เหตุผลก็มีหลายอย่างนะการใช้โซเชียลมีเดีย การที่ไม่ออกกำลังกายแต่ส่วนนึงก็เกิดจากการกินอาหารของเราด้วย อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะว่า จุลชีวันเนี่ยเล็กๆในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมีผลต่อ การนอนของเราไม่ว่าจะเป็นปริมาณและคุณภาพ นั่นก็ต้องใส่ใจด้วย เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธา พระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่าน ทิติคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพรัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ